จูนพร้อมกินแล้วค่ะทุกคนวันนี้กินบะหมี่แห้งนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาเจอจูนแล้วค่ะตอนนี้จูนอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะคะมะนิลาค่ะตรง เขาเรียกว่าอะไรคิวซอนค่ะคิวซอนซิตี้ค่ะคิวซอนซิตี้ตอนนี้อีก10นาทีบ่าย3โมงค่ะทุกคนจูนกินนี่ค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบเผ็ดนะคะ extra hot แต่ไม่ hot สำหรับจูนเลยค่ะจูนเลยมีพริกมาแก้มกินแบบแห้งค่ะอันนี้ลูกชิ้นปลาหมึกค่ะมากินด้วยกันค่ะ The time now 10 minutes to 3 p.m. I'm going to have instant noodles. See, instant noodles, and this one is squid meatballs. Come join me, come, come. I am in Manila here. มาพี่น้องมา เอาบักพริกอันนี้บักพริกมาจากเมืองไทยค่ะ ส่วนนี้บักพริกอยู่นี่ซื้ออยู่นี่ Cheers ค่ะ คลิปกินคลิปแรกที่มะนิลาค่ะ กินสองซองพี่น้อง เมืองเนี่ยโอ้ยนึกว่ามันสิเส้นหน่อยขึ้นในรูป บ่เผ็ด ต้องกลับบักพริกบ้านเฮาค่ะ สองซองกินหมดนี้คือแบบ ตัวแขก อยู่โรงแรมเดิมค่ะที่ล่าสุดที่มาแหละ มีแต่แป้ง <laughs> ขอจมนะก่อน โอ้ยโอ้ยมีแต่แป้ง สามีไปเฮ็ดงานแต่เช้าแล้วค่ะพี่น้อง มาหอดเมื่อวาน เผ็ดปลาแรมค่ะ ถาดเถิดก็ซื้อใหม่นะคะเนี่ย <laughs> ไม่ได้เตรียมมา ลูกชิ้นนี่ไม่ถูกใจเลยมันแต่แป้ง แป้งหลายบ่เอาค่ะ ไม่อร่อยไม่ฝืนกินค่ะ มีแต่แป้ง จมก่อนค่ะไม่เป็นหยังหรอกค่ะเนาะเขาซื้อกินเขาก็คิดว่าเขาจะได้กินแบบดีๆบ่กินค่ะมีแต่แป้ง ซองหนึ่งค่ะ200 กรัม จูนใส่ผักบุ้งจีนค่ะผักบุ้งไทยค่ะ พริกเขียวเผ็ดมาก กะหล่ำปลี <laughs> ลวกกระสุนตามเคยพี่น้อง กลับประเทศไทยวันที่19ค่ะ ตอนแรกว่าจะกลับ18แต่แฟนจูนงานเยอะ บางหน่วยกับเพชรพี่น้อง ตอนกลับกาฬสินธุ์นะคะจูนไม่ได้ทำคลิปเยอะ เพราะจูนยุ่งค่ะ จูนไม่มีเวลา ถ่ายคลิปให้ดูรอบรอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไปจัดงานแต่งงานเนาะ ยุ่งจริงๆค่ะ พี่แฟนคลับอยากเห็นบรรยากาศ อยากเห็นบรรยากาศ คลิกกลับไปดูใหม่นะคะอยู่ใน playlist ของจูนนะคะ จูนจะเขียนเป็นอัลบั้มไว้เลยค่ะอัลบั้มจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จูนเขียนว่าทริปกาฬสินธุ์นั่นแหละ เสร็จงานแต่งวันที่12พักผ่อน13แล้วก็14ก็ขึ้นมากรุงเทพค่ะ นอนที่โรงแรมเดิมที่ถนนวิทยุ1คืน15เช้าก็บินมาที่นี่ค่ะ ไม่มีเวลาจริงค่ะทุกคนค่ะ เริ่มจะแสบท้องแป๊บนึงนะคะเนาะขอน้ำกันค่ะ มาต่อจ้ะ ล้างหมักพริก มักเผ็ด กันล่างเขาล่างเขาให้ก็สแน็คอีกกินหมักพริก <laughs> จุนเฮ็ดเมนูง่ายๆ กินง่ายๆ อัน จุนว่าเฮ็ดตำบักหุ่งตำบักแตงอยู่ค่ะ ไม่บักหุ่งดิบ มันก็ซอยๆแล้วก็ ย่ำเลยค่ะไม่เป็นตำแบบย่ำเอา บักแตงยังเฮ็ดง่าย อยู่นี่เขามีปลาร้าขายจึงไม่ได้เอาปลาร้ามาจากเมืองไทยค่ะ ไม่ได้เตรียมอย่างเลย ปลาร้าของฟิลิปปินส์ก็มี เผ็ดกับบ่ย่าน เศร้ากินกับเศร้าเผ็ด มีบักม่วงหน่อยด้วยค่ะอยู่นี่ มีบักม่วงน้อย บักม่วงน้อยๆค่ะ เขาเอิ้นว่าบักม่วงอินเดีย แล้วก็มี กระท้อน คือผักทางเอเชียมีอยู่ค่ะ มีหมดบักน้อยหน่าก็มี ไม่ต้องไปซื้อมาอีก มันกรอบค่ะ มันสด ถูกใจเลยแหละ มีพริกจินดาด้วยค่ะ สีแดงสีเขียวก็มี กินเผื่อตอนเย็นเลย เพราะไม่รู้ว่าแฟนจะเลิกงานกี่โมง ออกไปหาลูกค้าข้างนอก ฟิลิปปินส์ขึ้นชื่อเรื่องรถติด ไม่รู้เขาจะกลับมากี่โมง เพราะถ้าดึกหน่อยอาจจะไม่กินข้าวกันค่ะ อาจจะไปกิน snack ตรงข้างโรงแรมเนี่ย โซนที่จูนอยู่ มันเป็น city mall นะคะ รอบๆเนี่ย ของกินร้านอาหารเยอะค่ะ แต่จูนอยากไปเดินตลาดนัดตลาดสด ไม่รู้จะอยู่ไกลไหม อยากจะดูตลาด ตลาดเขาเป็นยังไง ตลาดสดเขาอ่ะ กินเสร็จเดี๋ยว จะรีดผ้าให้แฟนค่ะ เสื้อผ้าทำงาน พริกจินดาบ้านเรา เนื้อเขาจะแน่นๆแข็งๆ พริกตัวนี้เผ็ด แต่เนื้อมันจะอ่อนๆค่ะ กรอบๆ อร่อยดีค่ะ มีรสชาติหวานปลาแล่ม เนี่ย จูนซื้อมาแพ็คหนึ่งเมื่อวาน ซื้อมาเสียตังค์ทิ้ง มีแต่แป้ง <laughs> กินไม่อร่อยก็อย่าฝืนกินค่ะ <laughs> แป้งอีหลีอีหลอนี่เลย ไม่มีเนื้อผสมจากเม็ด ก็เขียนซองว่า Squid Meatball อิ่มละ เดี๋ยวสิเล่มค่ะ จุนจบคลิปเดี๋ยวจุนสิถ่ายบรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันแดดออกมื้อนี้ค่ะ งามอยู่ค่ะ ข้างนอกบรรยากาศข้างนอกค่ะ โอเคเนาะค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้จุนต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจูนให้ดูบรรยากาศด้านนอก นี่ค่ะ วันนี้แดดดีมากๆ นี่ค่ะ โซนนี้น่าอยู่ค่ะ เดี๋ยวไกลๆนู่นเป็นอะไรเป็น park ใช่ไหม เป็นสวนค่ะ น่าจะเป็นสวนสาธารณะ โอเคนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ